สวัสดีค่ะ วันนี้แจงจะพามารีวิวนะคะ บ้านอยู่ใจกลางเมืองระยองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะจะอยู่ติดกับเส้นข้างในก็คือไปหาดแสงจันทร์นะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะทำเลสะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านในนะคะ ว่าด้านในอ่ะ จะสวยแค่ไหนเชิญค่ะ ที่จอดรถสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จอดได้ถึงสองคันกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ด้านในค่ะ บริเวณด้านในนะคะ ขอบอกนิดนึงว่าเจ้าของนะคะ built-in หลังนี้ได้อย่างลงตัวหมดแล้วนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นมุมห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้เป็น built-in ที่ สำหรับวางโทรทัศน์ค่ะ วางของ อันนี้อันนี้เจ้าของแถมให้นะคะ แต่ก็จะมีของบางชิ้นที่เราไม่ได้แถมให้ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณโต๊ะทานข้าวนะคะ นั่งได้สี่ที่นั่งค่ะ แล้วก็แถมโคมไฟแบบนี้ให้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นอีกมุมนึงค่ะ เป็นมุมชั้นวางของนะคะ อาจจะเป็นตั้งแบบจิบกาแฟ ร้อน <laughs> ไปค่ะ ก็จะได้ห้องครัวขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเตาแก๊สให้แล้วออสังเกตดูว่า ไม่ได้ใช้งานเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้ค่ะ มีซิงค์ล้างจานค่ะ มีโต๊ะเล็กๆ นอกจากนี้แล้วค่ะ ยังมีบริเวณด้านข้างอีกนะคะ สามารถปลูกพืชผักสวนครัว หรือทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านบนกันค่ะ ก่อนอื่นลืมบอกค่ะ บ้านหลังนี้นะคะสี่ห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ ก็จะมีห้องห้องนอนด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครจะประยุกต์เป็น เป็นห้องเก็บของห้องทำงาน หรือว่าเป็นห้องนอนขนาดเล็กก็ได้ค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ด้านล่างค่ะ ก็จะมีห้องเก็บของ ห้องเก็บของด้านนี้นะคะ แต่ว่าของเยอะนิดนึง <laughs> ไม่ได้เปิดให้ชม เดี๋ยวเชิญด้านบนเลยค่ะ บันไดจะมีความแน่นหนานะคะ แล้วก็ในการในการก้าวขึ้นก็จะรู้สึกว่า สบายค่ะ ก้าวง่าย ขึ้นมาบริเวณโถงชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นสามห้องนอนแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องนอนใหญ่ค่ะ อ่า อันนี้เป็นขนาดของห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมี ระเบียงอยู่ทางด้านนี้ค่ะ จะมีระเบียงเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าก็จะไม่ชนใครนะคะ ลมโกรกสบายค่ะ ที่นี่เงียบสงบค่ะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ หนึ่งห้อง แล้วก็ห้องน้ำรวมนะคะ ด้านบน อีกหนึ่งห้องค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ อันนี้เจ้าของทำเป็นห้องพระค่ะ นี่ ห้องนี้ของเยอะนิดนึงค่ะ ก็จะให้ดูว่าขนาดก็สามารถวางเตียงได้ ไม่ได้อึดอัดมากข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นวิวบรรยากาศนะคะ จะมีเทอร์เรสแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศฟินๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในเมืองบรรยากาศแบบนี้จะหาได้ยากแล้วค่ะ เราจะพามาชมห้องโถง เมื่อกี้ลืมบอก จะมีโคมไฟสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็น ซึ่ง แอบชอบนิดนึงค่ะ อ่า มีไฟเวลาเปิดตอนกลางคืน สำหรับวันนี้นะคะ แจงก็มารีวิวบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจในบ้านหลังนี้ที่จะนัดชมหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมก็คือทักแอดมินสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แจงขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ